Q&A การจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ EP 18 เรื่องการใช้งานระบบการให้บริการสอบถาม และแจ้งปัญหาการใช้งานระบบ EGP แบบออนไลน์
กรณีที่ต้องการสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้าง หรือต้องการแจ้งปัญหาการใช้งานในระบบ EGP แบบออนไลน์ดำเนินการอย่างไรบ้าง มาฟังรายละเอียดกันค่ะ หน่วยงานของรัฐ ผู้ค้าภาครัฐ และบุคคลทั่วไปที่ต้องการสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้าง หรือต้องการแจ้งปัญหาการใช้งานในระบบ EGP สามารถสอบถามแบบออนไลน์ โดยปฏิบัติตามหนังสือกรมบัญชีกลางที่กค 0433.4/ว95 ลงวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2564 โดยระบบการให้บริการสอบถาม และแจ้งปัญหาการใช้งานระบบ EGP แบบออนไลน์ ประกอบด้วยระบบงานย่อย 2 ระบบดังนี้ค่ะ 1. ระบบ Live Chat ใช้สำหรับบริการถามตอบการจัดซื้อจัดจ้าง และ 2. ระบบ IR ออนไลน์ ใช้สำหรับแจ้งปัญหาการใช้งานในระบบ EGP ค่ะ โดย 2 ระบบนี้สามารถเข้าใช้งานได้ดังนี้ค่ะ 1. ระบบ Live Chat การเข้าใช้งานให้เข้าผ่านเว็บไซต์ระบบจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ โดยสามารถดำเนินการเข้าใช้งานได้ 2 กรณี ดังนี้ค่ะ กรณีที่ 1 เข้าผ่านหน้าเว็บไซต์ระบบจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ ซึ่งกรณีที่ 1 นี้ใช้สำหรับผู้ที่ยังไม่มีรหัสเข้าใช้งานในระบบ EGP นะคะ เมื่อเข้าหน้าเว็บไซต์ ไอคอนระบบ Live Chat จะอยู่ด้านล่างขวามือค่ะ สำหรับกรณีที่ 2 ให้เข้าผ่านระบบ EGP ซึ่งกรณีที่ 2 นี้จะใช้สำหรับผู้ที่มีรหัสเข้าใช้งานในระบบ EGP เรียบร้อยแล้ว เมื่อล็อกอินเข้าระบบ EGP ไอคอนระบบ Live Chat จะอยู่ด้านล่างขวามือค่ะ 2. ระบบ IR ออนไลน์ การเข้าใช้งานระบบ IR ออนไลน์ก็เข้าเหมือนกันกับระบบ Live Chat นะคะ คือเข้าผ่านเว็บไซต์ระบบจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ โดยสามารถดำเนินการเข้าใช้งานได้ 2 กรณีดังนี้ค่ะ กรณีที่ 1 เข้าผ่านหน้าเว็บไซต์ระบบจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ ซึ่งกรณีที่ 1 นี้จะใช้สำหรับผู้ที่ยังไม่มีรหัสเข้าใช้งานในระบบ EGP นะคะ เมื่อเข้าหน้าเว็บไซต์แล้วให้เลือกเมนูแจ้งปัญหาการใช้งานแบบออนไลน์ค่ะ สำหรับกรณีที่ 2 ให้เข้าผ่านระบบ EGP ใช้สำหรับผู้ที่มีรหัสเข้าใช้งานในระบบ EGP เรียบร้อยแล้ว ให้ล็อกอินเข้าระบบ EGP เมื่อเข้าระบบ EGP เรียบร้อยแล้ว ให้เลือกเมนูแจ้งปัญหาการใช้งาน IR ออนไลน์ค่ะ โดยหน่วยงานของรัฐและผู้ค้าภาครัฐ สามารถศึกษาขั้นตอนการใช้งานระบบการให้บริการสอบถาม และแจ้งปัญหาการใช้งานระบบ EGP แบบออนไลน์ ได้ที่เว็บไซต์ระบบจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ หัวข้อ ดาวน์โหลดแนะนำ หัวข้อย่อย คู่มือ สำหรับหน่วยงานของรัฐ ให้เลือกเมนู คู่มือสำหรับหน่วยงานของรัฐ และสำหรับผู้ค้ากับภาครัฐ ให้เลือกเมนู คู่มือสำหรับผู้ค้ากับภาครัฐนะคะ สำนักงานคลังจังหวัดมุกดาหาร ยินดีให้บริการ EP ต่อไปเราจะมาไขข้อข้องใจเรื่องอะไร อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องทางในการติดตามข้อมูลข่าวสาร และช่องทางการติดต่อสำนักงานคลังจังหวัดมุกดาหาร มีหลายช่องทางตามที่ปรากฏบนหน้าจอ